โอเคครับกลับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สยามฟาร์มฟิชนะครับอยู่กับผมนิกทรงโจรนะครับผมก็ปีใหม่มาละนี่อาจจะเป็นคลิปแรกนะครับของปีใหม่เลยก็จะพามานะครับอัปเดตหูช้างกันหน่อยนะครับผมหูช้างตอนนี้ก็ ที่ลงคลิปไปก็ประมาณสามเดือนนะครับแต่ว่าคอกสองคอกแรกที่รัดเลยรัดรอบแรกมันไม่ติดเนาะ ก็ ผ่านไปได้สักขุนใหม่ประมาณครึ่งเดือนนะครับตอนนี้ปลาก็น่าจะอายุประมาณสองเดือนครึ่งนะครับหักลบกับที่มันไม่ติดรอบแรกก็ต้องมาทำใหม่รอบที่สองก็ได้มาสองคอกนะครับได้มาสองคอกก็อายุประมาณสองเดือนครึ่งนะครับเกือบเกือบจะสามเดือนนะวันนี้ผมจะมาคัดนะครับเป็นหูช้างแบบพวกแรกๆในชีวิตเลยดีกว่าบอกงี้ว่าที่ทำแบบติดเยอะๆอะไรเงี้ยทำเป็นจริงเป็นจังนะวันนี้จะมาคัดแบนบากนะครับก็รีบคัดเพราะว่ากลัวหูมันแตกอะไรเงี้ยปลาก็จะไซส์ไม่ใหญ่เกินนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะตัดมาให้เพื่อนๆดูในบ่อดีกว่าเพราะว่าตอนนี้แสงค่อนข้างจะมืดนะครับเดี๋ยวจะมองไม่เห็นเดี๋ยวผมต้องเปิดแฟลชด้วยนะครับโอเคมาดูกันเลยครับผม โอเคครับเพื่อนๆก็นี่ก็เป็นหูช้างที่ผมทำไว้เนาะเป็นหูช้างลาเวนเดอร์นี่ตอนนี้ก็ว่ายน้ำนะครับยุบยิบยุบยิบปกติก็เลี้ยงน้ำหมักนี่รอดหนาวมาได้นะครับช่วงหนาวก็ปลาไม่ค่อยกินอาหารนะผมก็ว่าพวกนี้โตช้าช่วงหนาวไปหน่อยนึงก็เสียดายผมคิดว่าจริงๆแล้วไซส์มันน่าจะใหญ่สม่ำเสมอกันมากกว่านี้นะครับแต่ว่ามีหลายตัวยังเล็กอยู่ในนี้เพราะว่าช่วงหนาวนะมันไม่ค่อยกินอาหารเนาะแต่มันรอดมาได้นี่ก็โอเคแล้วผ่านแล้ว <laughs> นี่ผมจะมาทำคลิปผมก็เลยเปลี่ยนเป็นน้ำใสให้นะครับตอนนี้นะเพราะว่าปกติโน่นหน้าหนาวมันจะเลี้ยงอย่างนี้เลยครับผมหูกว้างเยอะๆเลยครับน้ำหมักปลาจะรอดมาได้เนาะเอามาดูนะครับหูช้างก็เป็นสองคอกนะครับอายุเท่ากันเลย นะ สองคอกอายุเท่ากันเลยนี่หนึ่งคอกอันนู้นหนึ่งคอกเดี๋ยวผมจะคัดทั้งคู่นะครับ แล้วก็ละผมจะไม่ได้แยกนะผมจะไม่ได้แยกว่าคอกไหนเป็นคอกไหนเพราะว่าหูช้างผมจะตั้งใจว่าจะไม่ค่อยทำ inbreed นะครับก็คือเดี๋ยวรุ่นต่อไปเนี่ยผมจะไขว้กันเลยไงเพราะฉะนั้นผมจะไม่แยกนะครับถ้าจับเข้าคู่คู่คอกเดียวกันก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามัน จับเข้ากับคอกนี้มาเข้าคอกนี้ก็นะครับมันจะเสี่ยงตัวพิการน้อยอะไรอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวจะไขว้กันซะมากกว่าแต่ว่ารอบแรกๆเนี่ยผมคิดว่า ผมจะคัดขึ้นแล้วก็รวมมันไปเลยนะพวกหัวคอกแล้วก็เดี๋ยวจะซื้อนะครับของบ้านอื่นมาไขว้แทนนะครับจะไม่ inbreed นะเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจด้วยเพราะว่าพวก หูช้างเนี่ยมันแบบไหนจะต้องทำหูมันทำหางมันอะไรอีกเนาะมันหลายอย่างผมคิดว่าถ้าเราทำเป็น line breed นะครับ line breed outbreed ปาล์มน่าจะแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์มากกว่าเพราะหูช้างเนี่ยผม นี่เป็นคอกแรกๆเราบอกเป็นคอกแรกๆเลยจากประสบการณ์ผมนะนี่เป็นคอกแรกๆเลยที่ทำแล้วติดเยอะทำเป็นจริงเป็นจังอะต้องบอกงั้นแล้วผมคิดว่าหูช้างเนี่ยลักษณะเด่นก็คือหูมันต้องใหญ่นะครับหูใหญ่แล้วทีนี้ ลำตัวอะไรต้องแบบ ได้มาตรฐานนะก็คือไม่หักไม่งอส่วนใหญ่ผมจะเจอแบบหูช้างแบบ หูใหญ่แต่ว่าตัวสั้นตัวงออะไรเงี้ยมันก็จะไม่สวยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมจะหลีกเลี่ยงการ inbreed นะครับไม่ให้ไปมันไปอยู่จุดนั้นกันเยอะเนาะวันนี้ก็เลยจะมาคัดแบบรวมไปเลยไม่เป็นไรว่าคอกไหนเป็นคอกไหนนะเพราะว่ามันแบบอารมณ์แบบว่ามันเป็นหูช้างเหมือนกันใช่ไหมครับทุกคนมันก็อารมณ์แบบว่าคนไทยมาแบบคนละเลือดสายเลือดกันนะครับแบบเข้ากันแล้วก็ยังออกมาเป็นคนไทยนะมันจะไม่ได้แบบว่า คนไทยที่เป็นเป็นสายเลือดพี่น้องมาเข้ากันเป็นเสียงพิการใช่ไหมแต่นี้เราจะเข้าอารมณ์แบบคนไทยกับคนไทยนะครับ เข้ากันแล้วก็ยังออกเป็นคนไทยนะไม่ใช่แบบคนไทยแล้วไปเอาเข้าแบบฝรั่งแล้วออกมาไปออกอะไรก็ไม่รู้มั่วอะไรเงี้ยก็จะอยู่พวก inbreed outbreed line breed line breed อะไรพวกนี้ครับ อ่ะ ก็คือหูช้างผมจะหลีกเลี่ยงการ inbreed นะครับเพราะฉะนั้นผมจะคัดรวมไปเลยพูดวนไปวนมาอย่างเงี้ย หลายรอบแล้ว อันนี้เดี๋ยวผมจะแยกเป็นสองกระมังนะครับไซส์ที่จะใส่ขวดแบนบากก็ผมจะใส่เป็นหนึ่งกระมังเลยแล้วก็อันไหนที่มันเล็กผมก็จะแยกไว้หนึ่งกระมังแต่ว่า จะเอาขุนต่อแต่จะไม่ได้รวมเป็นกระมังเดียวทั้งหมดนะไซส์เล็กอ่ะจะให้มันอยู่แยกเพื่อมันโตเร็วนะครับให้มันอยู่ที่กว้างขึ้นโตเร็วเพราะว่าถ้าเราคัดหัวไปแล้วแล้วเอาไซส์เล็กมารวมกันอ่ะมันก็จะเยอะเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีผลอะไรถ้าเราคัดหัวไปแล้วลูกปลามันก็จะโตช้าเหมือนเดิมนะถ้าเกิดมันมารวมกันก็จะเยอะนะครับเผลอๆเยอะกว่าที่คัดออกอีก นี่มาชมกันเลยครับผม ผมจะคัด ที่ได้ไซส์กันนะจะตักทีละไม่เยอะมากนะครับ แต่จะถ่ายบ้างตัดบ้างนะเพราะว่าเดี๋ยวมันนานแน่นะครับนี่ผมมาค่อยๆคัดเลยอาถ่ายลงไปใกล้ๆหน่อยเห็นไหมนี่ก็คือหูช้างลาเวนเดอร์นะครับ ในข้อประมาณนี้นะจะสีออกแดงๆบ้างม่วงๆบ้างนะครับ นี่ ก็คัดไซส์อะที่มัน ดันน้ำแล้วไม่ทะลุขวดออกมา <laughs> แล้วก็ไปใส่นะเพราะว่ากลัวหูมันแตกด้วยครับกลัวมันจะกัดหูกันนะ กลัวมันกัดหูกันนะครับจริงๆไซส์นี้มันก็เริ่มจะแตกกันแล้วนะครับสองเดือนครึ่งพวกนี้นะครับ หูมันก็เริ่มจะมีแตกเริ่มทะเลาะกันแล้วแหละนะครับเริ่มมีความเป็นเจ้าถิ่นกันแล้ว อ่ะเพราะฉะนั้นเราต้อง หลีกเลี่ยงได้เยอะที่สุด อันนี้ผมตั้งใจว่าเดี๋ยวจะทำจำนวนอีกรอบนึงนะครับถึงจะได้แบบมีวางจำหน่ายนะแบบจำนวนเยอะๆนะเดี๋ยวต้องซื้อเข้ามาอีกซื้อมาเพื่อ มาไขว้กับพวกรุ่นลูกนี่แหละนะครับ ให้เขามีความแข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็เราเน้นจะพยายามเน้นทำให้มันได้หูใหญ่ เนาะ หูต้องใหญ่นะหูช้าง นี่ ในตลาดก็ถือว่าราคายังค่อนข้างดีนะหูช้างที่มีความสวยงาม ไม่พิการหูใหญ่รูปทรงสวยอะไรเงี้ยนะครับไม่ไม่ได้เหมารวมแบบหูช้างแบบที่เขาทำจำนวนตลาดแบบตีมั่วๆอะไรเงี้ยเนาะที่แบบออกมาตัวงอบ้างหลากสีอะไรเงี้ยหูแตกบ้างอะไรเงี้ยอันนี้อันนั้นก็คือราคามันถูกอยู่แล้วนะปกติอันนี้พูดถึงแบบหูช้างที่เป็น ปลาเกตนะครับผม นี่เดี๋ยวขึ้นแบนบากไปก็เราจะไปให้กินพวกในบ่อนี่ปกตินี่กินเป็น ตอนนี้กินเป็นผมจะให้ลายทะเลนะครับผสมลายแดงเนาะเพราะว่าออกไปตลาดทีนึงก็ขี้เกียจตุ๋นไข่ก็ซื้อลายทะเลมาเลยผสมลายแดงนะครับ ให้ กระโตมารอดหน้าหนาวมาได้ถือว่าโอเคดีอยู่แต่เดี๋ยวไปแบนบากเดี๋ยวจะดูอีกทีนึงนะว่าจะเป็นลายแดงผสมลายทะเลหรือว่าลายแดงผสมไข่ตุ๋นเนาะ เลี้ยงแบนบากตอนนี้ก็เคี่ยวๆอยู่นะผมลองอยู่สักพักใหญ่ๆแล้วแบนบากนะครับแต่ว่าชุดไหนที่มันดีก็คือดีเลยนะปลาสมบูรณ์แข็งแรงอุ้ยตัวนี้ยังสวยเลยแต่ตัวนี้หูแตกแล้วข้างนึงไม่รู้จะหายหรือเปล่า เห็นอยู่หูมันหูมันแหวกเนี่ยเห็นไหมเสียดายหูแหวกไปแล้ว สีสวยเลย สีม่วง เป็นบากอะเลี้ยงยากมากทุกคนแต่ถ้าเลี้ยงได้ก็คือคุ้มมากเพราะมันใช้พื้นที่แบบประหยัดมากเป็นบากนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบไซส์เล็กๆไซส์เล็กๆนี่ผมก็จะแยกไว้นะเพื่อเอามาแบบเลี้ยงในอ่างต่อ ให้มันใหญ่นะอัดอาหารเต็มที่บอก ปึ๊บ ไม่ได้ทำคลิปนานแล้ว ไม่ค่อยมีคอนเทนต์นะนี่หูช้างขึ้นมาได้พอดีอุยตัวนี้หูสวยไม่แตกด้วย หูใหญ่หูสวยนะ แต่สีไม่ค่อยสวยแล้วมั้งออกแดงๆไม่รู้ดิผมก็ยังดูไม่เป็นนะไม่รู้ว่าพอโตแล้วสีมันจะเข้มจะบางอะไรแค่ไหนนะ เล็ก ไปครับ อันไหนเล็กเกินก็เอาไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวเวลาดันน้ำแล้วเดี๋ยวมันจะไอ้นี่ ไหลออกตามรูแบนบาก <laughs> โอเค นี่ค่อยๆคัดทีละตัว ว่ะ เปิบ ตัวเมียจริงๆไม่ค่อยใหญ่ก็ไม่อยากเอาขึ้นไปนะเพราะว่าอยู่ในบ่อสมบูรณ์กว่านะครับขึ้นไปบนแบนบากมันเสี่ยงหลายอย่างอย่างที่ผมบอกด้วย อืม แพ็คคู่นี้ก็น่าจะตัวเมียทั้งคู่ ได้ได้ครับ อ่ะเดี๋ยวบ่อเนี้ยก็คร่าวๆก็ประมาณนี้บ่อนี้นะเดี๋ยวผมจะตัดไปอีกบ่อนึงดีกว่าแล้วกันนะครับคลิปมันจะได้ไม่ได้แบบยาวเกินนะเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อนะครับคลิปคัดปลาอะไรอย่างนี้นี่ให้ดูก่อนบ่อแรกนี่แบบหัวหัวเลยยังมีข้างล่างอีกเยอะนะแต่ว่าเดี๋ยวผมตัดไปบ่อที่สอง นี่ก็ประมาณนี้ครับนี่เป็นหูช้างลาเวนเดอร์นะที่ซื้อมาทำ คู่หนึ่งก็ที่ซื้อมาถ้าจำไม่ผิดคู่ก็ประมาณห้าร้อยนะครับ พ่อแม่พันธุ์เนาะ ไซส์เล็กเดี๋ยวเราขุดต่อโอเคเดี๋ยวเราตัดไปบ่อที่สองครับผมไปครับ อ่านี่ก็เป็น บ่อที่สองครับบ่อที่สองนี่ลูกปลาจะค่อนข้าง แน่นกว่าบ่อแรกนะครับก็ทำให้มีตัวเล็กค่อนข้างจะเยอะมากกว่าบ่อแรกนะ เพราะว่าอาหารไม่ค่อยถึงด้วยหน้าหนาวไม่ค่อยกินด้วยนะครับแล้วก็บวกกับจำนวนนะครับพื้นที่ไม่ไม่ได้กว้างเท่าไหร่แต่ว่าจำนวนค่อนข้างเยอะกว่าบ่อแรกก็ทำให้มีตัวเล็กเนี่ยมากกว่าบ่อแรกนะครับ แต่เราก็ยังต้องคัดอยู่ดีเนาะถ้าไม่คัดมันก็จะเล็กอยู่อย่างนั้นแหละนะครับไม่ใหญ่นี่เราก็จะคัดตัวใหญ่ๆขึ้นไป โอ้ แต่ตัวใหญ่ก็ใหญ่สวยเลยนะชุดเนี้ย คู่คอกนี้นี่ดูดิ ทุกคนดูดิ เห็นไหมม่วงสวยเลย ตัวใหญ่ดีจังเลย นี่หนึ่งจุดสองได้นะครับไซส์ หูเริ่มจะแตกแล้ว ไอตัวใหญ่มันก็คือใหญ่ใหญ่แบบใหญ่มากเลยนะ อยู่ในเนี้ย เล็กก็คือเล็กมากเลย มันจะต่างกันแบบนั้นเลยนะครับ นี่เป็นข้อข้อข้อควรระวังนะครับ ในการเพาะปลาที่ติดเยอะๆ แล้วอาหารไม่เพียงพอหรือว่าพื้นที่ไม่เพียงพอนะครับ ถ้าเป็นพวกตระกูลปลาลอกอะไรเงี้ยก็ต้องคอยคัดตัวที่ไม่ลอกออกนะครับ แต่อันนี้มันหูช้างอะคือมันใช้ได้ทุกตัวไง นะ หูช้างคือมันใช้ได้ทุกตัวนะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องคอยดูแล เรื่องพื้นที่กับอาหารก็คือถ้ามันแคบเกินไปนะครับ แล้วเรารู้ว่าอาหารไม่ค่อยพอนะให้แยกเป็น สองบ่อหรือไม่ก็สามบ่อไปเลยนะครับ จะช่วยลูกปลาโตเร็วนะครับ โตตามอายุนะจะบอกงี้ โหตัวเล็กคือเยอะมากนะครับ นี่ ถ้าไม่คัดออกนี่ก็คือ ปลามันจะแกนนะครับ ก็คือถ้าอายุแบบอายุไปไกลแล้วแต่ว่าตัวยังเล็กอยู่แบบอายุไปห้าเดือนแล้วแต่ปลายังไซส์ยังไม่ได้นิ้วอะไรเงี้ยมันจะมันจะเสียเลยนะปลา ปลาจะเสียเลย ไม่โต เนี่ยเห็นปะเล็กหลายตัวเลย นะรออีกหน่อยเดียวเองนะคอกนี้รอแค่หน่อยเดียวเอง จะเยอะกว่าคอกแรกตัวเล็กชุดนี้ คอกแรกกับตัวตัวเล็กมีไม่เยอะเท่าไหร่ ตัวใหญ่ค่อนข้างดี ห่างหายกันมานานนะครับบรรยากาศการคัดปลาแบบนี้ ปึ๊บ ช่วงนี้ผมอาจจะเงียบๆนะจากการขายปลาการไลฟ์อะไรพวกนี้นะเพราะว่า ผมเอาพวกนีโม่อะไรพวกนี้กำลังแบบเก็บฐานลูกค้าอยู่นะครับ อยู่ใน Telegram นะหลายๆคนก็ติดตามไปนะครับอยู่ในลิงก์ Telegram ผมทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับ หลายๆคนรู้แล้วก็จะตามไปอยู่ในกลุ่มนะ จะลงขายพวกเบสเหลืองอะไรพวกนั้นนะครับ เบสเหลืองบ้างไม่เหลืองบ้าง ไปหาฐานลูกค้าต่างชาติเก็บไว้นะเพราะว่า YouTube เดี๋ยวนี้เนี่ยเห็นมันเริ่มแบบ มีกฎละกับการถ่ายคลิปปลาอะไรพวกนี้เห็นโดนแบนกันไปหลายช่องนะผมก็แอบหวั่นๆอยู่นะครับ เพราะว่าหลักๆเลยช่วงปลาน้อยก็คือผมขายแต่ YouTube ไง พอขาย YouTube ปุ๊บเดี๋ยวถ้าเกิดมันไม่ได้เราไม่ไม่แบบเก็บฐานลูกค้าต่างชาติอะไรไว้บ้างเดี๋ยวถ้า YouTube อยู่ๆวันหนึ่งมันบินขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้เสียดายผู้ติดตามอะไรหรอกนะแต่ว่าช่องทางทำมาหากินเรามันจะไม่มีนะครับ ผมเลยต้องช่วงนี้ก็ต้อง นะครับมูฟไปทาง Telegram อะไรพวกนู้นก่อน ไอ จี นะ ไอ จี Telegram นะครับ Instagram กับ Telegram อะไรพวกนู้นก็คือไปเก็บ ฐานลูกค้าต่างชาติมันก็ไม่ชัวร์นะไอแอป Telegram อะไรพวกนี้มันเป็นแอปนอกนะครับเราไม่รู้ว่ามันจะบินไม่บินเมื่อไหร่แต่เราเก็บฐานลูกค้าไว้ก่อนนะครับ เรา contact ใน Telegram เสร็จแล้วนะครับ ก็ติดต่อนะ แบบซื้อขายต่างชาติอะไรเงี้ยเราก็มาติดต่อใน Facebook ต่อนะครับ เราก็เท่ากับเราจะมีลูกค้าเพิ่มนะ ที่ติดต่อทาง Facebook ได้ ซึ่งมันไม่น่าจะปิดแน่นอนละ Facebook อะนอกจากผมโดนบล็อกนี่แหละ เออ แล้วก็โดนบล็อกบ่อย ตอนนี้ก็โดนอยู่ สามสิบ วันนะ ระยะพ้นโทษก็ยังเหลืออีกประมาณ สิบห้า วัน ถ้าที่กดไปดูนะ บางคนก็กดรายงานกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> บางคนก็อิจฉากัน บางคนก็ เอ ไอ แบน ผมก็ไม่รู้ว่ามันอะไรกันแน่นะ แกล้งกันไปแกล้งกันมา ผมก็เฉยๆหรอก ปึ๊บ ทำปลานะ อยู่กัน บางบางทีการรู้จักคนเยอะก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ อยู่แบบเงียบๆอะไรอย่างเงี้ย อย่างผมนี่ ผมก็รู้จักหลายๆคนรู้จักผมนะ ผมไม่รู้จักใครหรอก ผมบอกตรงๆเลย เพราะผมบอกเลยว่า ในวงการนี่ผมรู้จักกันแค่หน้าเฟซเท่านั้นแหละนะ ตัวจริงๆผมเงียบนะ ผมไม่ได้สุงสิงอะไรกับใครเลย อยู่แค่คนสองคนกับพี่ชายแค่นั้นเอง ไม่ได้แบบจับทีมอะไรอย่างเงี้ย อยู่กันแบบเยอะๆอย่างเงี้ย อยู่เป็นทีมไม่ไหวครับ คนเรานะครับ รู้หน้าไม่รู้ใจที่เหลือกันเล็กๆทั้งนั้นเลย อ่ะ ก็จบไปอีกหนึ่งคอกนะ เนี่ยตัวเล็กเยอะ ชุดเนี้ยนะครับ ตัวเล็กเยอะ นี่เราต้องไอ้นี่ไว้ก่อนนะ สองเดือนครึ่งมันยังไม่สาย เดี๋ยวเราขุนแล้วเราอัดอาหารเต็มที่ปุ๊บ เดี๋ยวมันใหญ่ทันนะครับ สักสามเดือนครึ่งเราค่อยมาคัดใหม่ ให้มันอยู่ในนี้สักเดือนนึง น้ำเราไม่ได้เลี้ยงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนน้ำอีกรอบนึง ก็คือเลี้ยงน้ำหมัก ใส่น้ำ อ่า ประมาณครึ่งนึง หรือว่าเกินครึ่งไปหน่อยนึง ก็ตามปกติให้ปลามีพื้นที่ค่อนข้างเยอะ ไอ้นี้ตัวเล็กค่อนข้างน้อย บ่อแรกตัวเล็กเหลือ เหลือค่อนข้างน้อย เราจะได้ตัวอันนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวใหญ่ ไซส์พอดีพอดีกันเลย ไซส์หนึ่งนิ้วขึ้นนะ จะไปลงในขวดแบนนะครับ อันนี้ได้ไม่กี่ตัว แต่ก็โอเค ดีกว่าไม่คัดเลย ถ้าไม่คัดเลยมันก็จะแน่นอยู่งั้นนะ ปลา <laughs> ไม่โตครับผม ถ้าไม่คัดเลยมันก็ไม่โตนะ เออ แล้วก็กลุ่มแบบ ไอ้กลุ่มความรู้ประกาศอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยว ถ้าผมมีเวลาขอเคลียร์ฟาร์มอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะเปิดให้ใหม่เนาะ ก็ช่วงนี้กำลังวุ่นๆอยู่ ยังไม่ได้แบบไปคิดอยากเปิดกลุ่มอะไรเงี้ย คือไม่มีเวลาไปคอยกดอนุมัติโพสอะไรเงี้ย คือถ้าปล่อย ปล่อยให้โพสกันเองก็มีแต่โพสขายอะไรเงี้ย คือแบบคำถามความรู้อะไรมันโดนแบบโดนบังหมดไง มีแต่โพสขาย พวกโพสคำถามนี่โดนบังหมดก็คนถามอะไรไปไม่ค่อยได้คำตอบเท่าไหร่ มันก็คือต้องคอยคุม แต่ทีนี้พอคุมปุ๊บมันต้องใช้เวลาอยู่กับหน้าจออยู่อะไรเงี้ย ลูกผมก็ยังเล็กอยู่ด้วยนะ แล้วก็เป็นช่วงที่เด็กกำลังแบบสังเกตพ่อแม่นะ หยิบจับอะไรก็อยากจะเอามั่งนะ ผมก็เลยหลีกเลี่ยงโทรศัพท์มือถืออะไรเงี้ย อาจจะตอบแชทช้าบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ช่วงนี้ตอบช้าตอบอะไรอย่างงี้ก็อย่าเพิ่งว่าโกรธกันว่ายิงไม่ใช่ <laughs> มันจำเป็นนะครับผม โอเคแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ